สรุปผลการดำเนินงานของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้การบริหารงานของนายสุรพลสงนรงค์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี และนางสุจินต์ศรีวิสุทธิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี และคณะผู้บริหารสถานศึกษา ให้การต้อนรับนายสุรศักดิ์อินทรีไกร ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ รับผิดชอบเขตตรวจราชการที่ ห้า และคณะ ในการลงพื้นที่ติดตาม และประเมินผลนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมเมืองคนดี สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี เข้าร่วมประชุมรับฟังการชี้แจง แนวทางในการจัดทำข้อมูล ตามแบบวิเคราะห์คุณลักษณะของวัฒนธรรมองค์กรที่เหมาะสมกับกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ผ่านระบบออนไลน์ เอ็ม เอส Team ณ ห้องประชุมศรีสุราษฎร์ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่ แปดถึงเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี ดำเนินการลงพื้นที่นิเทศติดตาม การดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ สนามสอบในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของเด็กต่างด้าว การจัดการศึกษาปฐมวัย และการจัดการศึกษาตามพระราชบัญญัติพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจ และรับฟังสภาพปัญหาและความคิดเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้อง ณ โรงแรมบรรจงบุรี จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี จัดประชุมบรรณารักษ์ เพื่อวางแผนการขับเคลื่อนงานการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้เป็นไปตามนโยบายและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้การดำเนินงานการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ณ ห้องประชุมเมืองคนดี สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมนิเทศการเรียนการสอน การจัดการศึกษานอกโรงเรียนในหน่วยทหาร ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อประสานความเข้าใจและความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน ได้แก่ สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา สกร และหน่วยทหาร โดยมีการรายงานผลการจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบโรงเรียนในหน่วยทหาร เพื่อรับทราบถึงปัญหาและหาแนวทางแก้ไข เพื่อนำมาแก้ไขร่วมกัน พร้อมทั้งเยี่ยมชมห้องเรียน สื่อการเรียนการสอน และพบปะทหารกองประจำการ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้นักศึกษาทหารต่อไป วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี จัดโครงการประชุมทบทวนตรวจสอบความถูกต้อง การจัดทำแผนการเรียนรู้เฉพาะบุคคล ไอ อี พี ของนักศึกษากลุ่มเป้าหมายพิเศษ พิการ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องในการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี เพื่อให้คนพิการได้รับสิทธิช่วยเหลือทางการศึกษา เพื่อขอรับหรือซื้อสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาสำหรับคนพิการ ณ ห้องประชุมเมืองคนดี สำนักงานสกรประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการประเมินคัดเลือกห้องเรียนคุณภาพประจำตำบลต้นแบบของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี ลงพื้นที่ประเมินคัดเลือกห้องเรียนคุณภาพประจำตำบลต้นแบบ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับจังหวัด ณ สกรระดับตำบลศรีวิชัย อำเภอพุนพิน และสกรตำบลบางไทร อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสกรประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนงาน ตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ครั้งที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting โดยมีนายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานการประชุม ทั้งนี้เพื่อขับเคลื่อนการนำนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี มอบหมายให้นางสุจินต์ศรีวิสุทธิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี เข้าร่วมประชุมรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัด และรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัด รักษาการแทนในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัด โดยมีนายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมบรรจงชูสกุลชาติ อาคารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อติดตามผลการปฏิบัติราชการประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมเมืองคนดี ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี และในโอกาสนี้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอแสดงความยินดีกับนายจักรพันธ์นวลสุด เนื่องในโอกาสที่ได้รับการบรรจุแต่งตั้ง เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเวียงสะ